สวัสดีค่ะ ชื่ออิสรารัตน์ อุณหาเลขากะค่ะ ชื่อเล่นชื่อเป๊กค่ะ ตำแหน่งนักการตลาดค่ะ กิจกรรมนี่จริงๆ สมัยตอนเรียนเนี่ยเป๊กก็ชอบทำกิจกรรม หลังเลิกเรียนอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง ว่ายน้ำ โยคะ เคยเป็นสมาชิกฟิตเนสอยู่ เมื่อก่อน และทีนี้พอมาทำงานที่นี่ เราได้มาเห็นสถานที่ออกกำลังกายที่กว้างขวาง มีอาณาบริเวณมาก ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล มีลู่วิ่ง มีสนามบาส สนามเปตอง คือ จะต่อ member เนี่ยไม่ต่อแล้ว เราก็มาเล่นที่นี่แหละ มีความสุข เชียร์ลีดเดอร์ แข่งเน็ตบอล แล้วก็แชร์บอล พอมาที่นี่เขาก็หาเชียร์ลีดเดอร์ แล้วก็อุ๊ยก็สนใจ น่าสนใจ น่าสนุกดี เพื่อนๆก็ให้ความร่วมมือกันดีอะค่ะ เป็นทีมเวิร์คที่ดีค่ะ รู้สึกประทับใจพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เพราะว่า ทุกคนมีความตั้งใจ มีความรักในการออกกำลังกายเหมือนเรา แล้วก็เหมือนคุยภาษาเดียวกัน เล่นกันแล้วแบบสนุกสนานเฮฮาค่ะ ใครที่สนใจจะร่วมงานกับการประปานครหลวง และอยากมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเป๊กก็มาร่วมงานกับเรานะคะ